เราปั่นอีกวะไม่เรียน
อ๋อ เลี้ยวที่ใจ จริงไปแล้วหลานนะกูเบิ่งมีแต่ให้ฟรี
ฮะ
มีแต่ให้ฟรี
บ่
เอาไอ้กินกินกินนะ
แต่เขาเจ้าก็ enjoy คักอยู่เด้
เออมันมีมาหามันเนาะ นี่แต่สมเฮา
หมู่เราเลยอ่ะ ส่วนเขาเจ้าส่วน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอากีตาร์อยู่บ่พระไอ้ไม่ตอนแล้ว
ฝนตกใส่ซื้อเมื่อคืนนี่ฮะ
ไปน้ำลายครับ
สวัสดี13คนครับ
คิงกันละคิงกันละ
สวัสดี7 คนครับ
เอาดิเอาดิ
อันนี้
เอาแม่ไฟน้อยกันตอนนี้
เขาแข่งไหว
เพจ อันนี้เพจเด้ เพจบักตวนครับ สวัสดี39คนครับ44 45รายงานตัวครับรายงานตัวสวัสดีครับ
น้องพราวอยู่ไหนน้องพราว
บอกสื่อรายงานตัว อยู่บ้านไหน
ไม่ต้องไล่ใกล้กัน
รายงานตัว
อยู่บ้านเดิน
ค่อยหู้ค่อยสิอ่านเนี่ย
เชียงครับ
เร็วๆอยู่บ้านไหนครับซื้อหยัง
มันไม่ ไปตัดต้นเหรอ
สบายดีสบายดีคนรอ
เหรอ ระวังมีดบาด
อันนี้กินหน่อย
เช็คก่อน
เอาให้น้องกินน้ำเขียว
จังหวัด อยู่บ้านไผ่ล้อมตำบลไผ่ล้อมอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ
อ่ะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราก็จะเตะตะกร้อนะครับ
ตามจริงนะ
เพ ราะว่าเราจะไปเตะกับเตยซัมติงแล้วก็
ตามจริงเร็ว
ป่าแวน
ตามจริงนะ
เราก็จะซ้อม
2 บวก 2เป็น
4
โอ้ย3 บวก 3เป็น
3พ่อมึงเหรอ
6 บวก 6เป็น
7
โอเค
7 บวก 7เป็น
7 พ่อมึงเหรอ
8
8 บวก 8เป็น
สวัสดีครับ
9
โอเค
ใครมักเจ้า มักไอรีบ่ มุก สวัสดีครับมุก
น้องมันกิน
ทาแขกสบายดี
ทำท่าที
เจ้าคือรอแท้ เจ้าก็ขี่ตัวแล้วเนี่ย ผู้ใดเป็น FC ข่อย
คณิตเรียกเร็ว
ทายเบิ่งดูว่าอายุข่อยจะปี
ถึงบ่ถึงเลี้ยวเตะ
เร็วนะวันนี้ถึง
เร็วไว้ก่อน
ให้พิมพ์มาอายุผมกี่ปี จักปีครับเบื้องหน้าเบื้องหน้าแล้วจักปี5 4 3 2ไป FC สปป.ลาวสวัสดีครับ
หายใจทั่วท้อง
บักตวนลูกยายสุดพ่อข่อยซื้อสุดบ่แม่นยายสุด
เกือบไม่เป็นลม
ลูกตาสุด หลัก20 นะ
อารมณ์กับบอใส่รุ่นนี้สิ
ให้พิมพ์มา
มันต้องบุกเหล่าขาว ไอ้บ้า
โอ้กินเข้าไปยังสุดเลย
บักตวนอายุเท่าไหร่
ไอ้บ้าไม่ได้กินเหล้าขาวเลยนะ
กินอะไร
ประธานไป
ก็จะเอาให้กินโบกนึง
ตลาดครับ
มันต้องเหล่าสี
ตลาดนัด 19ปีโอ้ยถึกใจกูแล้ววะ เขาจะว่ากู19ปีบัด
โอเครอด
ขอคำคมหน่อยครับมีดโกน
โอเคคมมากเลย
36ยังไม่ถูกครับ101สวัสดีครับ ผมอายุเท่าไหร่ครับ
เป็นสมุน
15ขอบคุณมากครับ34 34ยังไม่ถูกครับ
ใครทายถูกเอาไปเลยครับ20 บาท
สบายดี
อันนี้3เดือนนะครับผมบ้านโพไซนะครับรถแห่โคตรโพมิวสิก
แมนยูได้แชมป์ครั้งสุดท้ายผมอายุ
น้องชาย อภิรักษ์ครับผม
33ครับอ่ะ เอาสิเอาสิ แมนยูได้ถ้วยครั้งสุดท้ายผมอายุ33ครับ
สวัสดีพี่ออฟครับ
ตอบมา40พูดโพ35นับดีๆแมนยูได้แชมป์อ่ะ
รับชมอยู่ไหนบ้างครับผมคอมเมนต์มาหน่อย
29ไม่ใช่ครับ
ที่ไหนนะครับฝนตกบ่ครับพี่น้อง
ไม่ใช่แต่ว่าก็ถูกใจอยู่นะ29เนี่ย 33ไม่ใช่ครับ
ดาวที่ไหนครับ เรื่องบรรยากาศ
สุเจ้าว่าข่อยอายุเท่าไหร่ ประมาณ20นี่แหละ34ไม่ใช่ ติดตามตลอดครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ปัตตะเพียน
เอานี่กดอะไรกับเบิดเลย
ที่ไฮเบมัน
ไม่ใช่ปัตตะเพียน
เจ้าของอู่ด้วยนี่พี่น้อง
โอ้
ของอูดิ
ได้ข่าวว่าเป็นเจ้าของอู่เหรอพี่ต้นครับ
เป็นเจ้าของอู่ครับ ดังเลยเป็นไวรัลมีแต่คนทำตามเลยเนี่ย
โอ้ยใหญ่ไหมอ่ะอู่อ่ะ
ก็พอตัวครับ อู่ผม
พอดีโต
ก็พอตัว
อู่ซ่อมรถ
อู่นอนแล้วก็อู่เปเนี่ยนะครับ ไอ้สีมือเราผมติดตามเอ็มแล้วครับ จริงเหรอผู้ติดตามหนึ่งเอ็มแล้วเหรอ
คุณครับผม
ว่าไป
เดี๋ยววันที่แล้วขอบคุณของขวัญครับ
ฉลองผู้ติดตาม1
จริงเหรอ
ล้าน subscribe ครับ
เฮ้ย1 ล้าน sub แล้วเหรอ
สวัสดี
บาสไปดูดิ1 ล้าน sub แล้วเหรอ
เหรอ
เพจเหรอ
อะไรใส่
เมื่อกี้นี่ยังไม่ยัง39
แล้วบอลมันก็บอกอยู่ว่าอีก6,000แล้วก็ถึงแล้วเมื่อคืนนี้
บักส่วนปะ
เออ
ก็ถึงแล้วแหละ
1 ล้านแล้วเหรอยังนะ
เดี๋ยวค่อยกดซับออกแล้วกดติดตามให้ไหม
โอเค
เฮ้ย
ไป ยังไงก็ถึง
เจ้าของอู่ครับ เจ้าของอู่ครับวันนี้ติดตะกร้อเดี๋ยวไลฟ์สดติดตะกร้อให้ดูอันนี้แขนค้ำฟาดครับ ค้ำฟาด
คำฟาด อะไรคือคำฟาด
ก็ค้ำฟาดไงก็แบ็คซันแบ็คไง
อ๋อ
ลองเพลงให้ฟังหน่อย60ครับ เอาอย่างมา60
พี่พูดอีสานอาจจะคนอีสาน
สวัสดี 200ครับ ผมอาจจะพูดอีสานไม่ได้นะครับอาจเจ็บกกแข้วนะครับ
ปืนหน่อยนึงครับปืนพูดอีสาน
ตัวทำนะตัวเจ้าเลิกแล้ว
อาจจะเป็นฝืนน้ำฝืนหน่อยหนึ่งนะ
เดี๋ยวคนอีสานฟังไม่รู้เรื่องปืนหน่อย
เฮ้ยเงี้ยนน้ำกินมาให้หน่อยี
มันบ่ด ดอก
เงียบ
น้องบอก
เงี้ยนน้ำกินมาให้หน่อย
ความห่วงใย
สวัสดี300ครับ เฟซเนี่ยเพจเนี่ยเพจเนี่ย นานๆที
ได้ดี
นานๆทีจะไลฟ์เพจนะครับต้องไลฟ์เพจนะครับ
ก่อนนะ เชื่อครับไป
ทุกคนนะครับ เขาได้อาจจะเกิดการมองเห็นหรือ
ได้ครับ
60 30
จังได้ จังได้
เติมยังไม่เติม45 40 38ไม่ถูก
อาย รักเจ้า เด้อ
คุณชานมถูกครับ39ผมอายุ39ครับผม
ต้องเจอ คำว่าจบก่อน
39ครับขอบคุณครับคำผงไปผสมปูนครับ
เป็น
ตรวจดูกระสุนครับ พนันห้าง ซื้อรังต่อเอามาขายเลยครับ นอนสบายแท้
มันบ่ดีดอก
นอนครับ อย่างน้อยผมก็นอนอู่ผมบอกเลย ผมก็มีกิจการอ่ะ ไม่เหมือนคุณ คุณไม่มีกิจการผมอ่ะมีกิจการผมมีอู่
กิจการอะไร
เป็นของตัวเอง ใหญ่ไม่ใดก็ดูครับพอตัว
เออ
กกลิ้นพี่ตัวเคยดูดมาไหมครับ
พี่น้อง
เคยสิเคยใครจะไม่เคย เคย
การเป็นเจ้าของดิเป็นเจ้าของงู
เสียงดาวบันดอนผู้ใดมา สวัสดีสปป.ลาวครับ เจ้าคือเถ่าเจ้าพี่ขอบคุณครับ พิมพ์อะไรมาเอาสิ stop ก่อน stop อย่าเฝ้าพิมพ์ stop ก่อนเด้ออย่าเฝ้าพิมพ์เด้อ ด่าข่อย
ครับก็บ่ใหญ่แบบ
ด่าข่อยแบบว่า
ก็พอตัว
ปานกลางอ่ะ
ก็
เอาแบบ
เล็ก
ปานกลางปานกลาง5 4 3 2ไป
แม่นครับ
ด่าแบบปานกลางอ่ะปานกลาง ห้ามด่าแห้งแต่ก็ห้ามด่าคอยว่าปานกลาง ให้2ไป กด1ก่อนเคลียร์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 
เมื่อตัวเหงา
เร็วเร็ว เร็ว ด่ามา ด่ามากลางๆนะห้ามด่าเยอะแล้วก็ ห้ามด่าเบา เร็วๆ5 4 3 2ไป คนจะเฝ้าคนจะอ่าน คนด่าข่อย คนอย่างคือหนาหักแท้ มันเบาเกิน ให้มันมีอารมณ์เลยบ่
เตรียมทำงานนะครับ
อู้เจ้านอนอยู่นั่นดิ แมน ข่อยบอกข่อยด่าเจ้า
น้องเริ่มสับสน
ข่อยบอกข่อยเจ้าด่าข่อยไหม
ลงตัวก็อาย
ตัวเป็นคนจังหวัดไหนนครพนมครับ ข่อยบอกให้เจ้าด่าข่อย ด่าข่อย คำกลางๆห้ามด่าแรงกับห้ามด่าค่อย
ไป
กลางๆ สวัสดีครับเห็นบ่มุ้ยผู้ใดด่ากูเลย หัวล้านครับ โอเคมีอีกบ่ ยิ้มรอ บักหัวล้าน ไอคือกาเกิด สยามน อันนี้โกรธจริงนะเนี่ยดูสิ แฟนผมมาเม้นอะไรเนี่ย ไอ้คือกาเกิดเปิ้ล ไอ้ตวน บักทำแหละอ่ะ มันไม่ใช่ความจริงไม่เป็นไร ไม่ยอมรับ เอาที่ผมยอมรับได้สิด่าที่ผมยอมรับได้อะ ด่ามา เร็วจะลงไหลแล้วจะไปเตะตะกร้อแล้ว
อันนี้ชื่อยาป่ะพยายามโมเต
บักตวน
แม่
แรงกว่านี้หน่อยให้มีอารมณ์หน่อยเนี่ยทำหน้าแบบรู้สึกไม่มีอะไรเลย ด่ามา
ที่พบข้างในห้องเช่า
บักตวนขี้มูกคืนแล้วตัวสุดอ่อนซ้ำนี่บ่นักบ่นัก บ่นักด่ากลางบักหัวล้าน
เอาทำลายสา
หัวล้านคือไรเนี่ยวะ ยังอีก ไปเที่ยวหาดแห่บัวครับ บัว เที่ยววังเวียง โอเค ผมอยากไปวังเวียงอยู่นะแต่ผมไปไม่เป็นไม่มีใครเป็นไกด์ บักตวนหำน้อย เจ็บปวดอยู่เจ็บปวดอยู่อันนี้เจ็บปวดอยู่
เอ้ยย้อนประสงค์อยากเป็นนักร้อง
บักหัวเถิก อ่อนซ้ำนี่อ่อน อ่อนอ่อน มาบอกไปว่าอย่าง ตวนเฮียดูตะสุดอ่อนซ้ำเนี่ย ชวนแฟนมึงไปเที่ยวคงหลวง จัน
เมื่อมีใหญ่เวทนา
คอนหลวงอยู่ตรงไหนพี่
สักพักสดสายผู้สาวเลย
นครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยโอเคเดี๋ยวจะพาไปครับ
เป็นหญิงสาวพาใจ
ไอ้โบสมเขาดอก
ในตอนที่ลูก หา
บักแมนยูโคตรเทพ
ห่วงความรู้สึก
มึงหลายเทื่อแล้วนะ บักควยเลย แหงโพดมันแหงโพด กลางๆไหม สวัสดีครับเพื่ออะไร บักนาหยาบ
ที่ให้กลับขึ้นมา
โอ้ย เริ่มแห้งแล้วล่ะ
ของเฮาสา
ปูนี้ชิบุคคลป่วนโอ้โห เวลาพี่ปิดตาด้วยโอ้โห
แห้ง
บักงูขี่โอ้โห
เขาบ่เคย
โอ้โหแรงมาก FC ผม บัก ไอ้คนรอเอ้ยมันอ่อนไป มัน ด่าเจ็บๆหน่อยกลางๆกลางๆ
ร้องมาเอาลูก
โอ้เจ็บบ่เจ็บบ่ ตาลอยเมาบ่บ่ได้เมาครับ ดาวจะแม่นแบนผมทำไม คืออย่าง ใครอยู่ข้างๆครับ บักบาด ครับ ตวนทอดออกมายังครับ อยู่ขึ้น เฮ็ดหน้ากวนนะครับบักคำน้อยโอ้โห อดิศักดิ์ เจ็บปวด บักคำน้อยพะนะ จังหวัดไหนนครพนมครับ ขอแรงกว่านี้ครับ บักตวนบักบ้าแค่นี้จิ๊บจิ๊บ เจ้าของอูครับ
บุรีรัมย์ลูกหลาน
มัก 3 วิ อ๋อ บัก3 วิโอ้ โอ้ยเจ็บปวดเจ็บปวดเจ็บปวดอีหลีนี่ คุณอันตรพานนักเลงไก่ชน บักหน้าปลดโอ้โห
เป็นบันนี
FC บ้านสร้างเซกาสวัสดีครับ ห้องให้
ย่างรอลูกอยู่ไหน
ครับเนาะ บัก หูขี่ดากดำโอ้โห โอ้โห ตวน39โอ้โห บักคนบ่เคยมีผู้สาวจักเดียว
บ้าดูถูกแล้วเด้อ
ขอบคุณเพื่อนจานฟู <laughs> จานฟูมา เฮ้ย
เลิกไปดูถูกแล้วดิ
อย่าไปดูถูกกูนะฟูนะอย่าให้กูอันนั้นนะ บอกทางหลังร้องเพลงก่อนเอาข้างหลังเขาบอกให้ร้องเพลงน่ะ
มือกีตาร์ไปใส่แล้ว
บักโง่โง่บ่เจ็บสำนีบ่เจ็บ ขี้กระตือกแปรโอ้โห ยกหีบหนี <laughs> อ๋อเบิ่งอะไรบ่
ยกนี่มี
เขาลืมได้ลืมเลยยังพิมพ์ดีๆอกหักต้องทำไงครับ
คนไปสีสงครามอยู่นะ
หัวหน้าเผ่าอกหักเว้ย สมควรนะบอกเลย สมควรมาอยู่ด้วยกันเนี่ย <laughs> อกหักจริงเหรอหัวหน้าเผ่า
เขามาบอกว่า
พี่น้องหัวหน้าเผ่า อกหักพี่น้องเฮ็ดจังได มันมีหลายวิธีมึงมาดูดิดู
เป็นตาผม
อย่ามาดูดิ ตาดูเนี่ยหัวใจเนี่ยดูมึงดู เนี่ยมึงควักออกมาแล้วมึงก็ทิ้งไป อย่าไปทำอะไร ฮะอย่าไปจมปากดิหัวหน้าเผ่าโห ไอ้ตวน ยัง ค้างดากยังไปว่ายัง บักแบนหมาโอ้โห คุณน้ำหวาน บักแบนหมาเถอะโอ้โหเด็ดแท้โอเคอันนี้ถือว่าแรงอยู่นะ บักตวนหมวยลามก้นโอ้โห ขอเพลงหน่อยครับ ขอเพลงให้หัวหน้าเผ่าดิ แก้วหัก เพลงอะไรหัวหน้าเผ่าเอาอะไร เพลงอะไร ไอ้แกรอเนาะ ว่าเจ้าหำน้อย เอาสิเซาดาก่อนเซาดาก่อนเซาดา เซาดาก่อนเซาดาก่อนเซาดา เอาบัดนี้ส้มข่อยเนี่ยส้มข่อยส้มข่อย ชมข่อยนะ ชมผมหน่อย ชมผมหน่อยหนึ่งสองสาม ชมผมหน่อย FC สปป.ลาวสวัสดีครับ จะมันข่อยบอกให้เจ้าไล่ด่าข่อยดีเนาะ เจ้าเศร้าอยู่หรือบ่ข่อยวินข่อยอู <laughs> หูยังหูบาน บ่มาขี่ใส่หน้าอยู่เด้อครับ ผมบางเงี้ยวบ่ คุณครูไปไหนไม่ค่อยเห็นถ่ายคลิปด้วยกัน คุณครูไปสอนครับคุณครูก็ไปสอนครับ เปิดเทอมแล้วครูก็ไปสอนครับ คิดฮอดแล้วโอเคคิดฮอดตะกแตน บักเขาบ่มักโอ้ยเศร้าดาเถอะ บักตวนเสื้อขาดเนาะ ข่อยบอกให้ชมข่อยไหม เออ บักตวนรอโอเคสวัสดีตวน สวัสดีครับ อยู่ใส่ยัง อยู่ใส่โยด ยัง สวัสดีสองวันครับ สบายดี อยู่ที่คือปลูก ผูกนอนครับ รอพี่ดึกเป็นตาดึก ไอ้กะรอเนาะขอบคุณครับ ไอ้กะรอเนาะ แม่นครับผมยูอูครับยูอู ยูอูครับตอนนี้ยูอูนะครับ ฟังเพลง อย่างนอ ตกปีให้ดูหน่อยครับตกแล้วหลายครั้งแล้ว บักตวนเจอหางตัว ยังให้มีหางตัวบ่อยู่นี่ ไอ้ตัวโคตรโคตรหัดกับเด็กกระดับ ไอ้คนรอครับ อารมณ์มันนี่ยังไงคือมาไลฟ์สด ปกติเราต้องไลฟ์สดเด้อพวกเพจพวกเฟซนะ ถ้าใครทำครีเอเตอร์นะครับเราต้องไลฟ์ เราต้องให้ AI จับว่าเรามีตัวตนจริงๆนะครับเข้าใจไหม คุณพุทธพงษ์อะไรเนี่ย อย่าง เจ้าคือวางสัตว์ พี่น้องเราคือวางสิ เจ้าอย่าล้อเล่นกับ อย่าล้อเล่นกับอัน FC ข่อยเด้อข่อยจะบอกให้ เจ้าอย่าเด้อ สวัสดีครับ ยังครับยังครับ บุญผู้สมผู้เจ้านงเยาผู้บาดฝัน เอาแม่สู บักพุทธพงษ์นี่ พุทธพงษ์ เศษวิสานี่ เป็นเฮียอะไรสัตว์ มึงอย่าเพิ่งออกไปมึงอย่าเพิ่งออกไป มึงด่ากับกูก่อน สวัสดีครับ ใครยังไม่มีครับ เอาไหมพี่น้องเอาไหม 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 อย่าให้ FC ผมได้กดรายงานนะ ถ้ากดรายงานนี่คือมึงปิวเลยนะกูบอกให้ สวัสดีครับหัวใจสยิวเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวจะได้ฟังกันแล้วนะครับ จัดเป็นไหมพี่น้อง
จังหวะนี้ ถ้ากับเรียนดีเนาะเมื่อคืนนี้ อยู่ร้านประมงทรงจริงนะ ถ้ากับเรียนรีฝน
อย่านะ FC กูไลเดอร์จะบอกให้
สวัสดีพี่ออสครับผม
สวัสดีครับ อย่าไปสนใจพวกสมองมันบ่มีสมองครับสมนี้ พ่อแม่บ่สั่งสอน
เขาปะ
พ่อแม่บ่สั่งสอนพี่น้อง
ไปยัง
พ่อแม่บ่สั่งสอน บ่ได้เรียนหนังสือซ้ำบ่มีครูบาอาจารย์บ่ไง น่าสิบ่แม่นมนุษย์ มึงมันบ่แม่นมนุษย์
มันเป็นมนุษย์
บักอันนี้มันบ่แม่นมนุษย์
มันเป็นมนุษย์
มึงมันบ่แม่นมนุษย์ มึงมันบ่แม่นมนุษย์ บัก
บักหน้า
พุทธพงษ์เศรษฐรักษาเนี่ย มึงอยู่ยังอยู่ไรไหมไอสัตว์ ยังอยู่ไหม
ว่า
มึงยังอยู่ไหม มึงปรากฏตัวดิ ฮะมึงปรากฏตัวดิ บักบ่แม่นมนุษย์ มึงแม่นมนุษย์อยู่บ่ ฮะ เดี๋ยวค่อยจัดการมันกับบักนี่ มันเป็นจังได อยู่ไหนแล้วครับ บัก
จำก่อนไม่ได้
ติดตามผมครบปีด้วยนะไอเนี่ย
เป็นตัวยงเหรอ
พุทธพงษ์เศรษฐรักษาเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนปรากฏตัวดิไอ้เหี้ย ปรากฏตัวดิสัตว์ เอาไปใส่แล้วไปใส่หำ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ตัวของเราสวัสดีครับสวัสดีครับ ข่อยรายงานมาแล้ว แท็กไปหามันรู้มันอยู่ไส วู้ นี่เตอ ขอบคุณครับ
ค่าน้ำมัน
น้ำมันขอบคุณครับ
นี่ลูกพี่กูให้เห็นบ่นี่นี่เฮ็ดงานมันต้องมีเงินใช่บ่นี่ลูกพี่กู
จัดไปทำงานมันต้องได้เงิน
ทำงานมันได้เงินเข้าใจไหม เนี่ยเอาเข้ากระเป๋าจังบาทก็
30,000
30,000ให้น้องๆเท่าไหร่
ให้มึง7,000เป่ากู30,000
นี่มันต้องอยู่กันได้เข้าใจบ่ สวัสดีครับ ตอบหน่อยครับทำอะไรอยู่ครับสวัสดีครับ ไปงานมาครับไปงานมา ไปงานมา <laughs> ไปงานโชว์รูมมาครับโชว์รูมโตโยต้าเฮ้ยคูโยต้าเฮ้ยคูโบต้า <laughs> คูโบต้า
เออ
พูดผิดชีวิตกูเปลี่ยนเลยเนี่ย
เออ จะหลงว่าอย่างนะ
โตโยต้า
เออใครอยู่ผมเนี่ย
คูโบต้านะครับ คูโบต้าสีส้ม
เออ
ห้างหมด พนักห้างไปไหน แกเพิ่งไปจ่ายค่าตัวน้องๆครับ เขามักก็เลิกเลย เอาให้น้องไปก็เด้อ เดี๋ยวค่อยไปจัดการบักอัน <laughs> บัก พุทธพงศ์ พุทธพงศ์ก่อนเด้อ อย่างว่า ใส่แว่น99 บาทอย่าหาวนะลุง เดี๋ยวผมจะไปกดรายงานมันดูสิมันจะปิวไหม โอเค เดี๋ยวจัดให้ทุกคนไปกดรายงานมาด้วยนะไอ้ส้นตีนเนี่ย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนเด้อ ที่มาคอมเมนต์ที่มาให้กำลังใจนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับบ๊ายบาย